เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยกู้ชีพต่างกันพอสมควรนะครับ วิธีการปั๊มก็ไม่ค่อยเหมือนกัน ตอนที่ปั๊มเด็กเนี่ยอ๋ออยู่เด็กลำพูน อยู่เวรเด็กวันนั้นเนี่ยชิลมาก แต่ไม่กล้าพูดออกมานะครับ กลัวเป็นเรื่อง สัก 2-3 ทุ่มอาจารย์ก็จะเรียกแล้ว อ่ะ กลางไปราวด์ไปดูเคสกันสักรอบหนึ่ง เดินเข้าไปในวอร์ด พี่พยาบาลเห็นก็เรียกพอดี หมอกลางมีเคสใหม่มาพอดีเลยเจ้า หมอกลางกับอาจารย์ก็ไปดูเคสนี้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเคสอื่นเนอะ อ่ะ ก็เดินไปดูเคสนะครับ ระหว่างเดินไปพี่เขาก็เล่าเคสไปด้วย เคสเด็กน้อย 8 เดือน หายใจหอบเหนื่อย ER เปิ้นเคลียร์อย่างเรียบร้อยแล้ว stable เด็กดีละ ก็เลยหื้อขึ้นมา observe บนวอร์ด ผมเดินมาถึงเคสพอดีครับ เฮ้ย ดีหยังอะปี้ ทุกคน เด็กตัวบวมซีดเขียวแล้ว บ่ดี คลำดูหัวใจไม่เต้นแล้วอะ แม่เด็กก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่มีเวลาคุยแล้ว เข้าไปปั๊มก่อน ผมปั๊มไปอาจารย์ก็ดูเคสไปด้วยครับ คุยกับแม่ไปด้วย เคยเห็นผมปั๊มผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมครับ เราจะใช้สองมือประสานกันนี้ใช่ไหม แล้วก็ปั๊ม พอเป็นเด็ก 8 เดือนใช้ท่านี้ไม่ได้แล้วครับ แรงไป กระดูกกระเดี้ยวปี้ป่นหมด เราทำท่านี้ครับ วันนี้มีหุ่นด้วย น้องนอนอยู่ใช่ไหม เราจะใช้มือประคองน้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดนวดหัวใจครับ แรกๆก็โอเคอะครับ แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย เมื่อยที่สุดบอกเลย ระหว่างที่ปั๊มไปเนี่ย อาจารย์ก็คุยกับแม่ครับ ปรากฏว่าแม่มาจากบนดอย พูดไทยไม่ได้ พูดเมืองก็ไม่ได้ ซักประวัติอะไรไม่ได้สักอย่างเลยครับ อาจารย์ก็เลยถามว่า เอ้า แล้วที่ ER คุยกันรู้เรื่องได้ยังไง เขาก็บอกว่า อ๋อ มีล่าม แต่ล่ามตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ย ปั๊มมาแป๊บเดียวยังเมื่อยเลยครับ วันนั้นอะปั๊มรอล่ามจนถึง 30 นาทีแล้ว ถ้าเป็นเคสผู้ใหญ่ปั๊มไปแล้ว 30 นาทีไม่ขึ้นเราจะหยุดนะครับ เพราะว่าถ้ากู้ชีพเกิน 30 นาทีแล้วไม่ได้เนี่ย แสดงว่ายังไงก็ไม่รอดแล้ว สมองก็ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอมา 30 นาทีแล้วอะ สมองน่าจะเสียหายไปเยอะมากแล้ว แต่ในเด็กเนี่ยไม่มีครับ 30 นาที มีแต่ปั๊มจนกว่าพ่อแม่จะพอใจ แปลว่าเคสเนี้ยต้องปั๊มต่อครับ ทุกคนภาพตอนนั้นจริงๆน่ากลัวมากเลยนะครับ ใครเคยเห็นการกู้ชีพจริงๆเนี่ยจะเห็นว่ามันดูรุนแรงดูน่ากลัวมาก คุณแม่เขาก็กลัวแหละ เขาก็โหยหวน แล้วเขาก็สวดมนต์ สวดเป็นภาษาบ้านถิ่นเขาอะนะครับ บนดอย แล้วก็แบบทำท่าแบบไหว้ไหว้ไหว้อะไรเงี้ย น่ากลัวมาก อีผมก็คือปั๊มไปด้วย แล้วก็มีแม่มาสวดอยู่ข้างๆเนี่ยไปด้วย ร้องโหยหวน คนมองทั้งวอร์ดครับ จนปั๊มไปได้ 45 นาที อีล่ามเพิ่งมา ก็คุยกันอยู่นานเลยครับ อธิบายให้แม่เขาฟังว่ากู้ชีพมานานแล้ว น้องน่าจะไม่ไหวแล้ว สุดท้ายแม่เขาก็เลยยอมครับ ก็เลิก CPR ได้ สรุปเคสเนี้ยที่หายใจไม่ออกเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ แม่เอาข้าวเอากล้วยเอาผักให้กินเยอะมาก ปรากฏว่าเด็กย่อยไม่ได้ครับ ก็เลยอืดแน่นท้อง พอท้องมันอืดก็ไปดันกระบังลมนึกออกไหมฮะ เด็กก็เลยหายใจไม่ได้ เนี่ยพอแม่เลี้ยงลูกไม่เป็นเนี่ยก็อันตรายนะครับ ระวังกันด้วยนะ ต้องหาความรู้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่กินอะไรได้บ้างนะครับ